อืม
คุณเด็กโซนาต้าถามว่าทำไมลุงต้องหัวร้อนตลอดแค่ถามถึงที่ปรึกษาอ๋อเรื่องคุณเศรษฐาใช่ไหมฮะ
อืม
ก็เป็นคือวันนั้นเนี่ยพลเอกประยุทธ์ไม่เชิงหัวร้อนแต่เหมือนกับถามว่าอ้าวแล้วเขาเก่งตรงไหนเขาเด่นตรงไหนล่ะเออคือประเทศชาติไม่ใช่ธุรกิจ
อืม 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 แต่ว่าไปอะถ้าพูดจริงๆอะคือนายกก็พูดถูกนะว่า
เออ
การที่จะมานำทีมเศรษฐกิจอะไม่มาทุกอย่างไม่ไม่ต้องเศรษฐกิจอะมันทำงานคนเดียวไม่ได้ไงมันต้องเป็นทีม
เออ ใช่ว่าแน่นอนว่าการพูดแบบนั้นเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็โดนแหละ
อืมก็โดนเออในแง่ของฝ่ายตรงกันข้ามนะ
ทัวร์ ทัวร์ลง และโดนย้อนด้วยบอกว่าเหมือนประเทศชาติก็ไม่ใช่กองทัพพลเอกประยุทธ์เป็นทหารมาเป็นผบทบมาแล้วทำไมยังมาบริหารประเทศได้อ่าประมาณนี้นะก็เกิดการอ่า
อืม อืม อืมอืม อืม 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 อืม
clash กันในในโลกโซเชียลอยู่นะฮะอืม
อืม อืม
แต่ว่า
อืม
แต่ว่าจำได้นะสัปดาห์ที่แล้วอ่ะ
อืม
สัปดาห์ก่อนนายกเพิ่งพูดนะ ประเทศชาติเนี่ยก็เหมือนบริษัทผมก็เหมือนเป็นประธานบริษัทเราก็คิดว่าเอ้ยลุงตู่ลืมหรือเปล่าเนี่ยพูดอะไรไป
อืม อืมอืมเปรียบเทียบ
คือคือเปรียบเทียบคือพลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาเปรียบเทียบในเชิงในเชิงเหมือนว่าเป็นครอบครัวเฉยๆเออคือคือ
อืม อืม แต่อันเนี้ย คือแกพูดถึงเรื่องธุรกิจบอกไม่ใช่ว่าการทำธุรกิจนะ
ใช่คืออันนั้นพลเอกประยุทธ์พูดถึง
อืม
สายสัมพันธ์ครอบครัวเป็นเหมือนบริษัทแต่ไม่ได้พูดในเชิงของธุรกิจนะฮะอ่ะถ้าเราไปลองฟังย้อนหลังกันดูนะฮะ
อืมอืม อืม อืม อืม
เอออ่ะ